สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้ทรายจะมารีวิวตัวนี้เลยเป็น พอนด์ Flawless White บี บี ครีม นะคะทรายซื้อมาจาก เซเว่น อีเลฟเว่น เอ่อปริมาณ แปด กรัมนะคะ เก้าสิบเก้า บาท เป็นสี light นะคะ แต่ว่าเท่าที่ทรายดูเนี่ย มันมีขายอยู่สีเดียวนะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่าเขาจะมีสีออกมาเพิ่มหรือเปล่านะคะ ก็มาดูเนื้อกันเลย เนื้อก็จะเป็นสีเบจแบบนี้นะคะ ค่อนข้างเข้ม อ่ะเดี๋ยวทรายจะ warm อุ้ย warm เนื้อครีมสักนิดนึงนะคะ เนื้อครีมเนียนลื่นดีค่ะ อ่ะไม่แห้งจนเกินไป แต่เดี๋ยวทรายจะลงที่หน้าเลยแล้วกันนะคะ ก็จะแต้มไปแบบนี้เลย จะลงทีละจุดนะ เพราะว่า เอ่อ เนื้อครีมเนี่ยค่อนข้างแห้งเร็วนะคะ ตัวนี้มันจะกันแดด เอส พี เอฟ สามสิบ นะคะ พี เอ สองบวก โดยที่เมื่อกี้นะคะทรายได้ เอ่อ ทาบำรุงแล้วก็กันแดดมาแล้วนะคะ แต่ว่าคือถ้าเกิดคนไหนที่หน้าไม่ได้บางหรือว่าน้องๆที่ไม่ได้ออกแดดจัดหรือว่าผิวใครแข็งแรงอยู่แล้วเนี่ย เพราะว่า เอส พี เอฟ สามสิบ พี เอ สองบวกก็เพียงพอแล้วนะสำหรับชีวิตประจำวันที่ไม่ได้ออกแดดจัดมากๆอะนะคะ แต่ว่าพอดีทรายรักษาสิวแล้วผิวมันบางก็เลย ต้องใช้กันแดดที่ เอส พี เอฟ สูงนิดนึงนะคะ เสริมไปอีกชั้นหนึ่งโอเค อ่ะ แล้วก็ บี บี ครีมตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่า เอ่อ ช่วยในการลดเลือนจุดด่างดำด้วย หมายถึงว่าแบบบำรุงไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าส่วนตัวทรายเองเนี่ยใช้ไปประมาณ เอ่อ ถ้ารวมครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่ห้านะคะ ก็คือไม่ได้ใช้เป็นประจำทุกวัน แล้วก็ยังใช้ไม่นานพอที่จะมาบอกว่าเฮ้ยมัน เอ่อ ลดเลือนจุดด่างดำได้จริงหรือเปล่าหรืออะไรยังไงนะคะ อ่ะ ทีนี้เรามาเก็บรายละเอียดตรงเปลือกตานะคะ ใต้ตา ทรายจะไม่ใช้คอนซีลเลอร์นะ จะทดสอบประสิทธิภาพดูนะคะ จะเก็บมุมปากให้เรียบร้อย ก็คือเนื้อมันเนี่ยค่อนข้างที่ว่าพอเกลี่ยแล้วมันจะซึมเลยนะคะ แล้วถ้าใช้ฟองน้ำเนี่ย <laughs> แปลว่ามันจะยิ่งทำให้แห้งแล้วก็เกลี่ยไม่ทันนะ แต่ก็แล้วแต่ใครถนัด พอดีว่าทรายถนัดใช้มือนะคะ แล้วก็วันนี้เฉพาะวันนี้นะคะทรายจะทาปริมาณหนาหน่อยเนื่องจาก เอ่อ ทรายมีจุดด่างดำเยอะ แล้วก็วันนี้หน้าโทรมนะคะ ก็เลยจะทาหนาหน่อยเพื่อเป็นการปกปิดนะคะ เอ่อ จะเห็นได้ว่าสีจะเข้มกว่าสีผิวทรายนะคะ อ่ะ นี่ดูคอ คอทรายจะออกเหลืองๆหน่อย ขาวเหลืองนะคะ แล้วก็เรื่องของการปกปิดเนี่ย ใจว่าในระดับหนึ่ง แต่ว่าคอใจจะไม่ทากันแดดนะคะ เพราะว่าจะใช้ บี บี ครีมกันแดดเลย จริงๆใช้นิดเดียว ถ้าเกิดครั้งอื่นอย่างเงี้ย ใจจะไม่ลง บี บี หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย ข้างหลังคอนะคะ เพราะว่ามันเปลืองแล้วก็เลอะคอเสื้อ แต่ว่าเนื่องจากตัวนี้เนี่ย สีมันเข้มกว่าสีผิวทราย ถ้าเกิดทรายไม่ทาข้างหลัง แล้วเวลาขึ้นลิฟต์หรืออะไรอย่างเงี้ย มันก็จะดูเป็น <laughs> สีผิวไม่สม่ำเสมอปะอะไรอย่างงี้ แบบเห็นต้นคอแล้ว อ้าว คนละสีนี่ คุณหลอกดาว โบ๊ะมานี่ อะไรอย่างงี้นะคะ ไม่เอาไม่ดี แล้วก็ตัวนี้นะคะ การปกปิดก็แปลว่าได้ในระดับหนึ่ง ซึ่งถือว่าไม่ ไม่ ไม่หนาไม่บางเกินไปนะ แต่ว่าแบบกำลังดี แต่ว่าถ้าน้องๆที่จะทาไปโรงเรียนอย่างเงี้ยค่ะ ที่ว่าโรงเรียนห้ามแต่งหน้าหรืออะไรเงี้ย แต่ว่าก็ใช้วิธีทาบางๆเอา ก็โอเค เพราะว่ามันจะไม่ขาวเหมือนไอ้พวก เอ่อ บี บี ของเกาหลี หรือว่ามันจะไม่ขาววอกจนดูออกอะค่ะ ว่าเราแต่งหน้าให้ทาบางๆเอา ถ้าอยากจะทาไปโรงเรียนนะ เดี๋ยววันนี้จะไปเดินเล่นที่แฟชั่นไอแลนด์นะ ไปช้อปปิ้งอะไรอย่างเงี้ย เซ็งอะไรรู้วะ มีคนช่วยถือของ <laughs> นะ เออ อ่ะ พอเราเกลี่ยเสร็จแล้วนะคะ ก็มาดูกันเลย ก็คือมันถ้าทาบางกว่านี้นะ แต่พอดีไซส์ทาหนานิดนึง เป็นส่วนตัวเป็นคนชอบทาปริมาณนี้ ก็คือมันจะซึมซาบเร็ว คือมันจะเหมือนแบบ feel เหมือนเราทาครีมบำรุงผิวอะ เออ เนื้อ เนื้อมันจะเหมือนเราทาครีมบำรุงผิวเลย คือไม่ต้องใช้เทคนิคในการเกลี่ย เดี๋ยวเรามาดูที่หลังมือ เห็นปะที่หลังมือทรายจะคล้ำกว่าใบหน้านะคะ ก็ มันก็ปกปิดไหม อันนี้คือทาบางๆนะ อันนี้คือยังไม่ทา อันนี้ทาแล้ว มันก็จะสว่างขึ้น เห็นปะ เนียนขึ้น เราก็สามารถเอาฟองน้ำอะซับออกได้ เน่านิดนึงนะ <laughs> นะคะ ก็ซับออก คือไม่เชิงซับหรอก แต่ว่าเกลี่ยเกลี่ยให้มันแบบน้อยๆหน่อย เพราะเมื่อกี้แบบ พอบีบแล้วมันปุดออกมา <laughs> เข้าใจใช่ปะ คือแล้วแต่เทคนิคของแต่ละคนนะคะ จะเอาฟองน้ำไปชุบน้ำ แล้วก็อันนี้ก็ได้ แต่ว่าพอดีทรายซับแบบนี้เพื่อซับส่วนเกินออกก็เลยไม่ได้ชุบน้ำ ถ้าชุบน้ำมันจะแบบว่าทำให้แน่นๆลงไปอะ เออ แล้วก็ไอ้เรื่องควบคุมความมันเนี่ยนะ ในความคิดส่วนตัวของทรายอะ คือที่กล่องอะมันไม่ได้เขียนบอกไว้ แต่ว่า แต่ว่าแบบเนื้อครีมอะมันไม่มัน เพราะฉะนั้นคาดว่ามันไม่น่าจะทำให้หน้าเรามันเพิ่ม นึกออกไหมคะ คือแต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบว่าทาไปแล้วแมตต์ขนาดนั้น แต่ว่าทาก็ยังดูโอเคอยู่ ก็เหมือนเราทาครีมธรรมดา แต่ว่าไม่ ไม่ ไม่ได้แมตต์มากนะคะ แล้วก็ เอ่อ คุมมันไหม คือในโบชัวค่ะ มันบอกว่า สี่ชั่วโมงผ่านไปมีน้ำมันเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ย ก็ ก็จริงนะ ก็โอเค แต่ว่าต้องบอกก่อนว่าทรายเนี่ยเป็นคนผิวผสมที่มันเฉพาะช่วง T-zone แล้วก็ไม่ได้มันเยิ้มอย่างเงี้ยนะคะ ก็ แต่ว่าก็เป็นคนหน้ามันอยู่ ก็ถือว่าทรายว่ามันโอเคนะ คือคุมมันได้ในระดับหนึ่งนะ เออ ก็โอเคสำหรับราคานี้คุณภาพเท่านี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ทีนี้เนี่ยในซีรีส์เขาก็จะมีนี่ แต่ก็ไม่รู้ว่าเขาผลิตมาซีรีส์เดียวกันป่ะนะ แต่ว่ามันเป็น พอนด์ เมจิก พาวเดอร์ บี บี ครีม เอ้ย บี บี พาวเดอร์ <laughs> นะคะ ตัวนี้มันก็สีเข้มอีกแล้วอะ คือ อ่ะ อย่าเทให้ดูนะคะ เขาบอกว่า เอ่อ เนียนวิ้งทันใจไม่เหมือนโบ แล้วเขาก็บอกว่ามันบางกว่าครีมรองพื้นและแป้งผสมรองพื้นนะ เดี๋ยวใส่ให้ดู นี่ เห็นปะ สีมันจะเข้มนิดนึงนะคะ แล้วมันก็จะมีวิ้งวิ้งด้วยนะ เดี๋ยวทรายจะลงให้ดูละกัน แต่ว่าจะลงบางๆนะ เพราะว่ามันเข้มกว่าสีผิวทรายอ่ะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยบอกจะลงบางๆ แต่มันติดมาเยอะ เหงื่อเริ่มออกแล้วอะ อยู่ในห้องไม่ได้เปิดพัดลม กลัวแป้งปลิว อ่ะ เดี๋ยวเราจะใช้พับนะคะ ทาแป้ง ลงแป้งฝุ่นลงไป ถ้าลง บี บี ครีมแล้วคู่กับแป้ง บี บี ตัวเนี้ย หน้าทรายจะดำมาก เหมือนคนผิวแทน อะไรเงี้ย แต่ว่าทีนี้เนี่ย วันนี้แล้วก็ คือวันนี้ทรายโทรมใช่ไหม อย่างที่บอก โทรมจริงๆ แล้วคือหน้ามันจะคล้ำลงนิดนึง เพราะฉะนั้นถ้าเราใช้อันนี้มันก็จะแบบโอเคไปกับผิวอะ แล้วก็ช่วงนี้ทรายมีรอยดำจากสิวเยอะมาก พอเราใช้ครีมรองพื้นหรือ บี บี ที่มันเข้มพอดีกับผิวอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะช่วยพราง เอ่อ จุดด่างดำได้ดีกว่า บี บี ที่ขาว เดี๋ยวขอไปเก็บแป้งแป๊บนึงนะคะ แต่ก็อย่างว่าแหละ อืม ไปเดินห้างมันก็ห้องแอร์เนาะ แต่ว่าคืองี้ เดี๋ยวก่อนออกจากบ้านอะ มันก็จะเป็นต้องเดินออกไปหน้าปากซอยก่อน ไปขึ้นรถนึกออกไหม แล้วแดดอะเปรี้ยงมาก แล้วทรายไม่กางร่ม แล้วก็นั่งรถสองแถวไปลงห้างนะคะ แฟชั่นไอแลนด์ ก็เดี๋ยวดูกันว่ามันจะเยอะไหม เพราะว่าแต่ทรายเป็นคนเหงื่อไม่เยอะนะ แล้วเดี๋ยวพอเสร็จปุ๊บเราก็ต้องข้ามสะพานลอยอีกเข้าห้างนะคะ กว่าจะถึงห้างก็ร้อนอยู่นะ เออ เพราะว่ารองพื้นบางอันอะมันเปลี่ยนสีเพราะอุณหภูมิก็มีนะตัว อือฮึ อืม เดี๋ยวเราจะลงแป้งที่คอนิดนึง อ้อ แล้วก็วิ้งอะ คือส่วนตัวเราอะเป็นคนรูขุมขนกว้างใช่ปะ เราจะกลัวมากไอ้พวกวิ้งอะ กลัวเหมือนกันปะ คือแต่ว่านี้มันไม่เยอะมาก เข้าใจปะ คือมัน มันน้อย มัน มันไม่ได้วิ้งแบบกากเพชรอย่างนั้นอะ มัน มันน้อยมากอะค่ะ มันมองไม่เห็นอะ ต้องมองใกล้จริงๆ แล้วก็มันไม่ได้แบบทำให้หน้าเราดูอะไรมากนะคะ ก็ ก็โอเคสำหรับถ้าคนรูขุมขนกว้างมากอย่างทรายบอกโอเคนี่มันแสดงว่าใช้ได้ทั่วโลก คือไม่ได้เวอร์นะ แต่คือรูขุมขนใจกว้างมากจริงๆนะคะ แล้วก็มีหลุมสิวด้วยอะไรอย่างนี้ นะ อ่ะ มาลงแป้งกัน อึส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 โบ๊ะมากอะ ดูดิ จอยแต่งหน้าด้วยใส่ชุดคลุมอาบน้ำแต่งจนไอ้นี่เป็นสีเนื้อหมดแล้วอะ เนี่ยน่ะจักเลยนะ มันก็ยังเลอะอยู่ เหงื่อเริ่มออกแล้วอะ ไม่ดีนะ ระวังไอเนี้ยพับอับชื้นถ้ามันโดนเหงื่อ เดี๋ยวผึ่งไว้ก่อน อ่ะ พอเสร็จแล้วนะคะ มาดูความนวลเนียน ให้ดู มันก็ปกปิดได้อยู่นะ แพนด้าทรายไม่ค่อยเยอะอะ แล้วเดี๋ยวเอางี้ เดี๋ยวทรายกลับมานะคะ แล้วก็ทรายจะมาทำรีวิวต่อ ว่ามันเป็นอะไรยังไง เอ้ย เดี๋ยวก่อน ลืม เนี่ย มันเป็นโบชัวของเขานะคะ บี บี ครีมมากกว่าปกปิด ทั้งยังลดเลือนจุดด่างดำ หลอดเต็มอ่ะ มัน มัน อัน อันเท่านี้นะคะ สองร้อยยี่สิบเก้า หรือเปล่า ไม่แน่ใจ น่าจะอย่างนั้น เออ สามสิบมิลลิลิตรมั้ง แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น Blogger เอ้ย ไม่ใช่สิ Beauty จาก Social Cam นะคะ เขาก็มาบอก อันนี้เขาบอกว่าเปรียบเทียบการใช้ บี บี กับสภาพผิวต่างๆนะคะ ก็บอกว่าผิวขาวก็ใช้ได้ ผิวเหลืองก็ใช้ได้ ผิวคล้ำก็ใช้ได้นะคะ ก็ลองไปหยิบตามเคาน์เตอร์เอานะ เขาแจกฟรี ก็ แล้วอันนี้ก็จะมีแบบว่าทดสอบ หก ชั่วโมงผ่านไปลองมาซับหน้านะคะ แต่ใจว่ามันไม่ถึง <laughs> คือคนนี้เขาอาจจะเป็นคนหน้าไม่มันหรือเปล่าอะไรอย่างงี้นะคะ ก็หรืออาจจะอยู่ในห้องแอร์อันนี้ก็ไม่ทราบ แล้วก็ทดสอบความเหนียวเหนอะหนะ เขาบอกเขาโฆษณาไว้ว่ามันไม่เหนียวอ่ะ แล้วก็เขาบอกว่าถ้าเกิดคนไหนที่ผิวมันนะให้ทาตรงที่มันมันอ่ะน้อยกว่าส่วนอื่นก็จะช่วยได้ แต่ไม่ <laughs> แต่ว่าถ้าทาสำหรับทรายนะ ถ้าทาบางมันมันยิ่งเอาไม่อยู่อะไรเงี้ย แต่ถ้าทาหนาไปมันก็จะเยิ้มลงมาสำหรับสำหรับรองพื้นอันอื่นนะ แต่อันนี้ไม่เป็น แล้วก็อันนี้เขาก็จะมีวิธีใช้นะคะ step หนึ่ง step สองก็คือบีบออกมา warm ครีมแล้วก็ทาให้ทั่วใบหน้า ส่วนอันนี้อยากจะบอกว่าทรายเป็นแฟนคนพันธุ์แท้ของพรนะคะ เขาบอกว่าห้าขั้นตอนก่อนทา บี บี ครีมเนี่ยทรายมีครบเลยนะ ทั้งโฟมทั้งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวทรายจะมารีวิวมหากาพย์พรในคลิปต่อไป นะ อ่ะ แล้วอันนี้ก็จะเป็นแพ็กเกจของเขานะคะ เขาบอกว่า อืม เป็น Gen Active นะคะ มีกี่คุณสมบัติในอันเดียวกันเนี่ย เขาบอกเป็น all in one ปกปิดรูขุมขนนะคะ ปกปิดผิว แล้วก็ครีมบางเบาปราศจากความมัน ให้ผิวดูกระจ่างใส ลดเลือนจุดด่างดำ ปรับสีผิวสม่ำเสมอ ป้องกันแดด แล้วก็ออกแบบพิเศษสำหรับสาวชาวเอเชีย ถึงว่ามันแบบว่า ถึงได้สีคล้ำนิดนึง ใช้ทุกเช้าต่อจาก day cream นะคะ ลูบไล้ทั่วใบหน้าจนเนื้อครีมกลืนหายไปกับผิว ทาเติมระหว่างวันได้ตามความจำเป็น อันนี้ก็จะ แปด กรัม เก้าสิบเก้า บาทที่เซเว่นนะคะ ก็คือดีนะทรายเอามาลองก่อนเพราะว่าสีมันคล้ำกว่าหน้า แล้วส่วนแป้งนะคะ อันนี้ทรายซื้อมาจากเซตนี้อ่ะ ที่ว่ามันเป็นเซต แปดสิบ บาท ที่เคาน์เตอร์พรนะคะ อันนี้มันก็จะเป็นแป้งมาต่อไซส์จริง แล้วก็โฟมล้างหน้าไซส์เอ่อห้าสิบ กรัม แล้วก็จะแถมตัวเนี้ย เป็นตลับใส่แป้ง ซึ่งตอนนี้ทรายก็ใช้อยู่ เป็นตลับใส่แป้งของพรอย่างเงี้ย แล้วก็มีพับให้อันนึงนะคะ แล้วก็เป็นอย่างงี้ เออ ก็ดีนะ เผื่อเวลาเราพกพาไปเติมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เอาล่ะเดี๋ยวทรายรีบไปทำธุระก่อนนะ แล้วเดี๋ยวกลับมารีวิวกันว่าน่าจะยังสดอยู่เหมือนเดิมหรือเปล่า